สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กวันนี้นะคะเรามีภารกิจนะคะ เราจะมาทำการทดสอบว่าต้นข้าวนะคะ
นั่งลง
จะสามารถเลือกถ้วยขนมได้ถูกหรือเปล่านะคะ อ่า เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ดูไอ้หมาเรากำลังตื่นเต้นฟ้าแม่ฟ้าแม่อยากสิกินขนมแล้วนะ
ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะจ๊ะ
เอาไหน
ได้
เอาไหน
อ่ะไอ้หมานั่งลงลูก
ใช่ไหมนั่งลง
นั่งลงนั่งลงครับ
นั่งลงก่อน นั่งลง
นั่งลง
อืม
อ่ะ นี่นั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งลง
นั่งนั่งลง นั่งลงครับ นอนนั่งลง โอเค กินไป เอาไหนขอ ขอขอไหน เอาไหนลูก เลือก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 เอาไหน เอาไหน เอาไหน เอา
เฮ้ย <laughs> ไม่รู้เรื่องนะคะ
นี่ เอาไหน ตัดเอา เอาไหน
เลือกก่อนนะ เลือกก่อนนะ เอานั่นเหรอ
เอานี้นะ
เอานี่นะ
ทาง
เย้
เออ
เลือกถูกด้วย เอาใหม่ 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 ต้องหยิบขนมให้เห็น
ดี
เฮ้ยให้ลงให้เลือกอีกอย่างหน่อย ใครก็บ่ได้สลัดบันไดเลย เพิ่มระดับเลเวลเข้าไปนะคะ
เอานะ เอานะลูก เดี๋ยวเอาอันนี้นะ
เดี๋ยวก่อนเลือกก่อนเลือกก่อน
อย่าหลายใจดิ
อันไหนครับ อันไหนวะ อันไหนวะ
อันนี้
อันไหน อีหยังวะ อ่ะ เลือกอันไหน
หลายใจเนี่ย
อ่า
อันนี้นะอันนี้อันนี้
บอบอบออันนี้
โอ
อันนี้ อันนี้โอเค
้
เปิดดูสิ
ไปแล้ว
เปียวบอมี่ เอาคือหายไปใช้วะ อยู่นู่นนะเอาใหม่ เลือกใหม่ เลือกใหม่ อีหยังวะ
เอาไหน
ทางใดวะ อันไหนดีวะ
เอาไหนเอาไหน
อันไหนดีวะ อันไหนดีวะ
ไหนลูก
ไหน
นี่
อันไหนวะ
นี่
อันไหนวะ
ห้า สี่ สาม สองคันก่อน
ไม่เสกของซักผ้า ไม่เลือกอีหยัง เลือกแล้วก็บ่ได้ไป
เดี๋ยว อ้าว เอาไหน
ยังไง หืม หืม หมาตาเซ่อนะ เอ๊ะ หืม โอ้น้องชินกับการแบบว่าต้องขอแล้วหยิบให้ใช่ไหมลูก
อ่ะขอขอขอเลย
น้องเรียบร้อยนะคะน้องเห็นอยู่ในถ้วยคนน้องก็ไม่ค่อยกล้าจะหยิบนะคะ
ชุบ ชุบ เอานะ เอานี้นะ
อันนี้โอเค
ห้า สี่ สาม สอง ห้า
เย้ ได้กินแล้
เยี่ยมเยี่ยม
ว
กูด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 
สุดยอดเลยนะคะสรุปผลการทดสอบ โอเคสรุปว่า mission complete นะจ๊ะเย้
นั่งลง นั่งลง
high five high five
นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งมา ไป
เย้ เย
ไป้
น่ารักมากลูก
บอก แค่สามถ้วยมันยังงงเลยสี่ถ้วยมันตายเลย
อ่า <laughs> แม่ไว้เตรียมมาสีด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจต่อไปกันนะจ๊ะ ว้าว เป็นได้ครับใครเก่งบ่ครับ ก็บ่ได้ปึกปันใดละครับ ก็ยังพอมีความสลาด
หยวก
หลงเหลืออยู่ครับ โอเคภารกิจต่อไปนะคะ
อ่ะ
เราจะลองวางมือแล้วดูซิว่าต้นข้าวจะเอาขามาวางด้วยหรือเปล่านะคะ
เอาต้องข้างล่างอันนี้มันสูง
อืมอ่ะเรามาลองนะจัดสถานที่นิดนึง มีหยังอีกแล้ววะ
อันนี้อันนี้เข้ามานี่
มีหยังอีกวะ
อันนี้
มีหยังวะ
นั่งลงนั่งนั่งลง นั่งสามคนเลย
แหมท่าเบิ้งนะครับ เริ่ม ไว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 
นั่งลงดีเกือบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่นะคะ
เอาลง
เรายังไม่เคยพาน้องทำเลยนะนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ต้องตุ๊บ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 เลยอย่างไรอ่ะ
ปุ๊บเอ้า
หืม
เอามือมาขอ
หืม
ขอขอ ขอ
ยังวะ
ขอ
ยังวะ
มือมือมือขอมือ
อ้าวยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะครับ
เร็ว ขอ เออ
เอ้ยอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ปุ๊บเอ้า
เย้ โอ้ภารกิจนี้ง่ายมากเลยนะ
เอานะ ได้ทั้งมือได้ทั้งฟัน มันกด
ลองไม่มีขนมดิลองไม่มีขนมดิ เอ๊ะน่ารักจังเลย ยังวะ ฮะฮะฮะ
โอ
เขียวอย่างเดียวเลย้ครับวันนี้ครับ
โอ
มันต้องแบ้บต่อต่อกันเลยอะปุ๊บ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 เลย
ไหนมันกิน พร้อม เอ้ยเอ้ย
เย้
มาแล้ว
ทำได้แล้ว mission complete นะคะสรุปว่าต้นข้าวทำสำเร็จนะจ๊ะ เอ๊
ไฮไฟ
เป็นยังไงครับ เก่งปะครับ
ไฮไฟดิ
เอ๊
ไฮไฟดิ
ลองไปก็ได้
เก่งปะครับ
ไฮไฟเอาไว้ให้แขวแล้วนะ
นี่ นะ
พร้อม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดใครยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้นข้าวขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ใครเก่งปะครับ ใครเก่งปะครับไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวเลยครับสลาดน้ำเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไป